โอ้พี่น้องพี่น้องเวิงไข่คอยไข่คอยอ๋อ เลยนี่ อ๋อเป็นแบบน้ำยาใต้ครับเหลืองๆคือน้ำยาใต้นะ จุกๆไปเลยพี่น้องอ่า จุกแบบแนมบ่เห็นขนมจีนเลย จุกบอจุกบอ จุกบอบัดนี้ อ๋อ อืมอร่อยมาก มาพี่น้อง หลังจากไปจัดระเบียบมาเรียบร้อยแล้วโอ้ยน้ำมันก็โหก หล่นได้เนาะอ่ะสดก่อน อืม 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 อร่อยมากทุกคน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันเป็นแบบน้ำยาแบบ ไต่ๆแน่นะมันจะเป็นสีเหลืองๆแนวนี้แม่ค้าก็เป็นคนใต้ขายน้ำน้ำตาลแบบ ข้าวปุ้นน้ำยาแบบคนใต้ ขออนุญาตครับ มาฟังหน่อยเด้อ อืมอร่อยมาก อืม ก็สิเดี๋ยวร่อนไก่ออกหน่อยเด้อ ร่อนไก่คือการร่อนไก่อ่า ร่อนกระดูกไก่ออกไปนะครับ นี่ตีนไก่แบบ จุกจุกมากจุกจุกมาก จุกจุกจริง ขออนุญาตโรยพริกผง พริกผงหรือพริกป่นฮะโรยลงไปฮะ จริงๆไปเอาน้ำยามาเพิ่มด้วย ไม่ชอบใส่ผักลงไปอู้ตายละตายละเราลืมแนะนำว่าเรามีผักอะไรบ้างจริงๆก็มีผักเกือบทุกชนิดเลยแล้วก็มีนี่ด้วย มีเม็ดกระถินเดี๋ยวต้องโรยลงไป ขออนุญาตได้โคเล โคเลลงไป ไข่ครับไข่ ไข่ อืม ชอบแบบกินแกล้ม ใบแมงลัก นี่คือไม่อะไรนะคิดชื่ออยู่ กินคั่วไข่ต้ม อืม เป็นไง เป็นไง โรยนี่หน่อย เม็ดกระถิน อืม คู่กับใบแมงลักนี่เข้ากันมากเลย สดน้ำ ตีนไก่ มีลูกชิ้นด้วยนะ อืมขอโทษฮะ อืม อืมไข่ อืม อร่อยมาก ชอบกินมาก อืม ทั้งไปเลย อืม อืม ขออนุญาตเพิ่มอีกนิดนึงฮะ ไม่พอไม่ มาเพิ่มเติมอีกนิดนึงเลยครับ แสบหลายจนแบบต้องเติมด้วย ไข่ครับไข่ มันเข้ากันนะคือน้ำยาแบบ ใต้อ่ะเขาก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งมันจะคล้ายๆกะทิแต่กะทิของเขามันจะแบบมีความหอมพริกแกงใต้ครับ อืม อืมอืมอืมโรยกระถินนิดนึง แทนสตอ เป็นสตอพันเล็ก <laughs> กินสตอไม่ค่อยได้ครับ มันกลิ่นมันแบบรุนแรงเกิน มาไข่ ใครไม่ชอบกินคู่กับใบแมงลักเนี่ยต้องลองนะครับ มันเข้ากันเข้ากัน กินกับไข่ อืมข้นๆเลยคำนี้ อร่อยมาก รู้สึก เอาล่ะพี่น้อง ขนมจีนตีนไก่น้ำยาใต้มือนี่ เด็ดสุดนะครับ แซ่บหลายแซ่บอีหลีนะครับจะได้กินแซ่บกินนัวไปนำกันนะครับเบิ้งไปให้เจริญอาหารไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ะแซ่บไปนำกันครับอย่าลืมกดไลค์กดตามกด subscribe นะครับให้ด้วยนะครับพี่น้องกดกด กดสั่นกระดิ่งนำนะครับจะได้บ่พลาดคลิปดีๆนะพี่น้องนะอ่ะลาไปเป็นสำนีครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับ